ทุก House View ก็บอกว่าปีหน้าเศรษฐกิจจะชะลอลงจากปีนี้
อเมริกาเนี่ยพูดเร็วๆก็คือเป็นประเทศที่ มีความเสี่ยงมากว่าเงินเฟ้อมันจะไม่ลงนักวิเคราะห์ไม่มีใครบอกว่าจีนจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยปีหน้า ประเทศใหญ่ที่ จี ดี พี โตเร็วก็คือจีนกับอินเดียสองประเทศนี้จะเป็นตัวดาวเด่นแล้วก็อาเซียนโดยรวมก็จะโต สี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือภาพโดยรวมๆ ในขณะที่ทรัมป์แกอยากจะบีบให้ผู้ว่าแบงก์ชาติที่แกจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่เนี่ยกดดอกเบี้ยลงไปเยอะๆ นั่นแหละมันมีความเสี่ยงมากว่ามันจะทำให้ เงินดอลลาร์อ่อนไปได้อีก
จะจะเป็นภาวะถึงขั้น stagflation ไหมคะอาจารย์คือถ้าเงินเฟ้อสูงเศรษฐกิจต้องชะลอลงมานะคะอเมริกาเขาเสี่ยงขนาดนั้นไหมคะ
ขึ้นอยู่กับว่าทรัมป์ไปบูลลี่แบงก์ชาติอเมริกามากแค่ไหนจริงไหม
สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Follow the Future พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อนเห็นก่อนลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event